การหมักเศษอาหารเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ถึงสี่อย่าง ประโยชน์อย่างที่หนึ่งได้กำจัดเศษอาหารด้วยวิธีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างที่สองเฮ็ดให้ได้ดินดีจากการหมักเศษอาหาร อย่างที่สามเฮ็ดให้ได้บำรุงพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ข้างเคียงของการหมัก และอย่างที่สี่กระถางที่เฮาใส่หมักเฮาสามารถนำมาเป็นพี่เลี้ยงของต้นกล้าของพืชพันธุ์ในสวนของเฮาได้นำสวัสดีค่ะท่านผู้ชม พอเฮาเทปุ๋ยหมักเศษอาหารออกไปแล้วนะคะ กระถางเฮาก็จะวางลงเฮาก็หมักโตได้เลยนะคะ อย่าลืมก้นกระถางจะต้องมุดลงอยู่ในดินนะคะ ประมาณหนึ่งในสามนะคะท่านผู้ชม ประมาณหนึ่งในสามเอาแต่งดีๆ ใส่เข้าไป อ่า ข้าวนี่นี่ครูหนูเพียรสิพาท่านผู้ชมหมักเศษอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยเฮาจะบ่เอาใบไม้ลงที่ก้นกระถางค่ะท่านผู้ชม เอาขี้งัวลงก่อนแล้วค่อยตามไปด้วยเศษอาหารนะคะ อันนี้เป็นสูตรปรับปรุงค่ะ ท่านผู้ชมที่เฮ็ดเกษตรใหม่ๆถ้าครูหนูเพียรบอกว่ากะเอาโลดเด้อกะเอาโลดเด้อนี่เพิ่นก็จะกลุ้มใจละว่าส่ำใดนะคะ ก็เลยจะตวงให้เบิ่ง นี่คือกระถางแปดนิ้วค่ะท่านผู้ชมหนึ่งกระถางใส่ลงไปนะคะ ที่ก้นกระถางค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็บ่เป็นหยังขี้งัวที่เป็นก้อนคูโลคีรีแบบนี้นี่ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของขี้งัวที่ยังบ่หมักนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพอหมักแล้วก้อนๆแบบนี้นี่เห็นบ่ หลังจากสองเดือนผ่านไปเพิ่นย่อยสลายนี่จะบ่มีเลยนะคะ จะบ่มีก้อนขี้งัวเลยค่ะท่านผู้ชม มันจะนวลใส่กันไปเลยค่ะ อ่าก็บ่ต้องห่วงถ้ามันเป็นก้อนก็ให้เพิ่นเป็นก้อนอยู่แบบนี้ สั้นที่หนึ่งเฮาใส่ขี้งัว เป็นหยังสั้นที่หนึ่งจึงใส่ขี้งัวแทนใบไม้ เอาเหตุผลบอกเหตุผลนะคะ เปลี่ยนนะคะท่านผู้ชม สั้นที่หนึ่งครูหนูเพียรเปลี่ยนละเด้อ เปลี่ยนจากเศษวัชพืชมาเป็นขี้งัว เพราะว่าเหตุผลสองอย่างนะคะ เหตุผลที่หนึ่งก็คือเศษใบไม้ที่เฮาไว้ก้นกระถาง มันเฮ็ดให้น้ำไหลผ่านบ่สะดวกนะคะ เพราะว่าเฮาจะต้องมีการรดน้ำอยู่ทุกมื้อแม่นบ่คะ บางกระถางนี่มันอุดตันค่ะ แล้วเกิดน้ำท่วมกระถางนะคะ เวลาเฮารดแล้วมันบ่ไหลออก มันไหลบ่สะดวกอะนะ เกิดการบูดเน่า เฮ็ดให้เกิดการย่อยสลายบ่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นครูหนูเพียรก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นขี้งัว เป็นหยังคือเปลี่ยนมาเป็นขี้งัวก็เพราะว่าขี้งัวเขามีจุลินทรีย์ เขามีจุลินทรีย์ เอาจุลินทรีย์ลงก่อน เฮาจะประกบเศษอาหารด้วยขี้งัวนะคะ ข้างล่างก็ขี้งัว เสร็จแล้วก็ใส่เศษอาหาร ใส่เศษอาหารแล้วก็ใส่ขี้งัว คือเอาขี้งัวประกบล่างประกบบน ก็คือการเอาจุลินทรีย์ประกบล่างประกบบน เพราะฉะนั้นการย่อยสลายมันจะดีขึ้นค่ะ นี่นะคะที่จะหมักมาแล้วค่ะ ให้บูดเน่าหน่อยที่สุดแล้วก็แมลงวันบ่ไต่ตอมนะคะ ปิดไว้ดีๆค่ะ ประมาณมือหนึ่งสองมือนะได้อะเพราะว่าเราจะต้องรวบรวมเนาะหน่อยหลายเอามาเอามาหมักมันก็บ่คุ้มค่านะนะนี่ค่ะ ประมาณสามกิโลกรัมนะคะก็บ่ต้องไปสั่งกะเอาหรือท่านใดที่กะบ่ถือก็ต้องสั่งละเนาะแต่ถ้าเก่งแล้วนี่เฮาบ่ต้องสั่งนะคะ กะถือ แต่ว่าน้องๆลูกหลานที่เฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่เว้าอีหยังไปเขาก็จะยังงงๆอยู่ ก็เลยเว้าแบบเป็นกิโลให้ฟังนะจะได้กะถืกนะคะ นั่นคือสันที่สองเอาขี้งัวใส่ข้างล่างนี่นะเฮาบ่ต้องห่วงว่าเวลารดน้ำแล้วน้ำมันจะขังกระถางนะคะ ที่นี่มาเบิ่งถังที่เฮาเอามาเนี่ยมันจะเลอะๆแบบนี้เนาะเฮาก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เอาจุลินทรีย์ใส่แล้วก็เอามาลดราดนะคะอ้าวข้างล่างมีจุลินทรีย์จากขี้งัวข้างบนเพิ่มจุลินทรีย์ที่เฮามีอยู่นะคะราดลดไปให้ทั่วๆเสียดายเขาเขาขึ้นล่าเดี๋ยวเอาถิ่มกินบ่ทันค่ะก็บ่ต้องห่วงว่าน้ำมันจะเจิงนองนะคะเพราะว่าเฮาขุดก้นกระถางมุดลงไปในดินแล้วนะคะน้ำจากการหมักก็จะไหลลงดินมุดลงดินไปเป็นอาหารให้แก่ต้นกล้วยเพราะว่าเฮา หมักเขาไว้ที่ข้างกอกล้วยนะคะนี่ค่ะต้นกล้วยก็จะ อวบอ้วนขึ้นได้รับอาหารจากเศษอาหารที่เฮาหมักไปนำนะคะ ขั้นต่อไปเฮาก็จะปิดด้วยขี้งัวในปริมาณทอเก่านะคะก็คือหนึ่งกระถางแปดนิ้วนะคะจะมีก้อนก็บ่ต้องห่วงเดี๋ยวพอผ่านไปสองเดือนนี่ก้อนขี้งัวนี่จะย่อยสลายแบบงามๆเลยนะคะได้ได้ดินงามๆเลยถ้าเห็นเศษพลาสติกส่วนมากก็จะเป็นเศษจากกระสอบปุ๋ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งก่อกวนที่มีอยู่เป็นประจำเก็บออกเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นโมโนพลาสติกหรือนาโนพลาสติกเดี๋ยวมันจะเข้าสู่ร่างกายเฮาโดยผ่านพืชที่กินเข้าไปนะคะอันนี้มีผลงานการวิจัยครูหนูเพียรก็สิเว้าอยู่เรื่อยๆแต่ว่าผู้ใดวิจัยวิจัยอยู่ไสใดผลจังใดท่านผู้ชมก็ไปหาเบิ่งรายละเอียดเด้อครูหนูเพียรแค่บอกว่ามีมีการวิจัยนะคะบ่ได้เอารายละเอียดมาเว้าสู่ฟังอันนี้คือสั้นที่สามมันยังบ่เต็มค่ะท่านผู้ชมเอาหยังมาใส่แบบที่นี่ที่นี่เฮาก็มักไปตามปกติเลยนะคะครูหนูเพียรสิบ่สิบ่จงขอบไว้หลายเพราะว่าจะเอาต้นกล้าพริกมาตั้งบ่ได้ปลูกลงไปนะคะแค่เอามาตั้งสิ่งที่จะเอาไปใส่ในขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือใบมะขามนะคะท่านผู้ชมบ่มีใบมะขามมีใบอื่นก็ได้นะคะอันนี้พระแม่ธรณีให้มาเพราะว่าหน้าบ้านครูหนูเพียรมีต้นมะขามนะคะ เดี๋ยวสิตวงให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าใส่หลายปานใดใบบักมี่ก็มีอะปนกันเข้าไป เดี๋ยวจะตวงให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขนไปก่อน จากหน้าบ้านไปหลังบ้าน มีต้นมะขาม เฮาก็จะได้ใบมะขาม หล่นมาคู่มือคู่มือว่าแม่นพระแม่ธรณีเพิ่นให้มานะคะ โปรยปรายลงมาให้เป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดการเกษตรแบบธรรมชาติอย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ต้นมะขามหน้าบ้านครูหนูเพียรแบบเป็นเอกลักษณ์เลย บ้านครูหนูเพียรอยู่ไส อายุซอยนั่นซอยนี้ก็ว่าไปนะคะ มีต้นมะขามอยู่หน้าบ้านเด้อ มีกระสอบถ่านพร้อม ยังบ่ได้เก็บ พี่น้องเอามาให้ นี่นะคะ ปลูกบักต้นมะขามไว้หน้าบ้าน คนจะได้เกรงขามเพิ่นว่าเด้ล่ะ ความเชื่อโบราณเนาะ อ่ะ ก็จะลองตวงเบิ่งค่ะ เพื่อจะได้เข้าใจว่าหลายปานใด ตวงด้วยกระถางขนาดแปดนิ้วนะคะ อ่ะ เฮาก็ไปใส่เบิ่ง ส่ำใดจึงสิพอดี อ่ะ หนึ่งกระถาง เฮาต้องเหลือไว้พื้นที่ไว้อีก เพื่อว่าเฮาสิปิดท้ายด้วยขี้งัวนะคะ แล้วก็ห่มด้วยฟางแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวมันก็ยุบใส่สองน่าจะได้ เฮาปรับไปตามสภาพนะคะ ถ้าหนึ่งกระถางหน่อยโพด เฮาก็ใส่สองกระถาง แล้วก็เพื่อมันยุบนำ เฮาเห็นว่ามันเต็มจริงๆแล้วมันบ่เต็มนะคะ ถ้าใส่มือก็ระวังแน่ล่ะ ขี้เข็บแมงงอด แต่บ้านครูหนูเพียรก็บ่มีแมงงอดนะคะ ขี้เข็บเห็นแน่อยู่ เสร็จแล้วเฮาก็จะปิดด้วยขี้งัวค่ะ กระถางที่เฮาเอามาใส่นี่สิบห้านิ้ว ที่นี่ใบไม้เฮาจะย่อยสลายได้เร็ว ถ้าเฮาเอาขี้งัวมาปิดอีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่งกระถางแปดนิ้วคือกันนะคะ เอาปิด เพื่อให้เขาย่อยใบไม้ค่ะ อ่า เฮาก็สังเกตเบิ่งว่ามัน มันเต็มหรือยังนะคะ ประมาณนี้นะ กะไปนำเฮ็ดไปนำนะคะ ท่านผู้ชม อ่า ขั้นต่อไป จะบ่ให้ขี้งัวมันแห้ง เฮาก็จะเอา เอาฟางมาคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ ขี้งัวถ้ามันแห้งเกินไปเนี่ย จุลินทรีย์ก็จะอยู่บ่ได้คือกันค่ะท่านผู้ชม ต้องมีความซุ่มอยู่จักหน้อยนะคะ อ่า ฟางมาแล้วนะคะ เอาพอประมาณนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ปิดด้วยฟาง การปิดด้วยฟางนี่มันก็จะดีจังหนึ่งก็คือ มันจะป้องกันบ่ให้หนูมาคุ้ยเขี่ยนะคะ เศษอาหารนั่นเป็นที่หอมหวานของหนูของมดนะคะ เขาก็อยากมาคุ้ยมาเขี่ย เฮาเอาฟางมาปกไว้แบบนี้ก็กันไปได้อีกระดับหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งกระถางนี่บ่ได้คลุมด้วยอิหยังเลยนะคะ จบลงด้วยการคลุมด้วยดิน นี่ก็จะมีปัญหาว่าหนูมาคุ้ยเขี่ยเห็นเป็นรูลงไปละค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะแก้ปัญหาโดยการเอาฟางมาปกนะคะ ฟางปกก็จะแก้ได้ในระดับหนึ่ง หนูเขาก็จะบ่สะดวกในการที่จะขุดจะคุ้ยลงไปนะคะ ยังบ่พอค่ะ เราจะต้องเอากระถางมาตั้งอีก เอากระถางต้นไม้ต้นไหลที่เราปลูกนั่นแหละเอามาตั้ง นี่นะคะ ต้นกล้ามักพริกที่เราต้องการให้เขามีพี่เลี้ยงนะคะ เราก็เอามาตั้งลง ถ้าเขามีกระถางพี่เลี้ยงเขาก็จะดีขึ้น ก็จะมีประโยชน์ทั้งต้นกล้าพริก มีประโยชน์ทั้งการรักษาการหมักเศษอาหารบ่ให้หนูมารบกวนได้นำ ใส่เข้าไปให้เต็มนะคะ หนูจะได้บ่คุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ยก็จะบ่สะดวก แบบนี้ค่ะ กระถางนี่นี่ ได้สี่ห้า ได้ห้ากระถางนะคะ ก็เหลือช่องตรงกลาง ตรงกลางนี่ หนูเขาก็ลงไปบ่สะดวกดอก มันบ่พ้น มันหนูตัวใหญ่นะคะ หนูสวนครูหนูเพียรนี่หนูตัวใหญ่ ถ้าเพิ่นเข้าไปนี่เพิ่นก็บ่สะดวกแน่นอน เอาไว้ซ้ำนี่พอดีแล้ว กระถางนี่ เราจะเอากระถางสิบนิ้วมาตั้งตึบลงไปเลยก็ได้นะคะ ตั้งตึบลงไปแบบนี้เลย ก็ใส่กระถางเดียว การขุดคุ้ยของหนูก็จะบ่สะดวกนะคะ นี่เฮาตั้งไว้แล้ว แม้ว่าจะเหลือพื้นที่ก็สร้างนะคะ ขุดคุ้ยบ่สะดวกแน่นอน พอดีครูหนูเพียรอยากเอาต้นกล้าพริกนั่นหลบแดดนะคะ เพราะว่ามันแดดแห้ง สี่สิบกว่าองศาล่ะค่ะท่านผู้ชม เอามาไว้ในห่ม เอามาไว้ข้างกอกล้วยนี่ก็แล้วกันนะคะ นี่เอาหลบไว้นี่ลงตูเลย พออากาศดีขึ้น ต้นมะพริกแข็งแรงขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วเฮาค่อยเอาออกไปก็แล้วกันนะคะ สรุปได้ว่าการกระทำหนึ่งอย่างเฮ็ดให้ได้ประโยชน์ถึงสี่อย่าง นั่นก็คือการหมักเศษอาหารเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ถึงสี่อย่าง ประโยชน์อย่างที่หนึ่งได้กำจัดเศษอาหารด้วยวิธีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างที่สองเฮ็ดให้ได้ดินดีจากการหมักเศษอาหาร อย่างที่สามเฮ็ดให้ได้บำรุงพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ข้างเคียงของการหมัก และอย่างที่สี่กระถางที่เฮาใส่หมักเฮาสามารถนำมาเป็นพี่เลี้ยงของต้นกล้าของพืชพันธุ์ในสวนของเฮาได้นำค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ